สวัสดีครับ วันนี้ในวันที่เซตนะครับ แดงนะครับ 1,374.14 นะครับ เรามาดูกันว่า นี่เลยตัวท็อป สีตรังนี่ครับ STA นะครับ เรามาดูว่าศึกแดงเดือดจะเป็นยังไง เป็นไงล่ะแม่เอ้ย เมื่อเช้านะครับทำหายที่ 28.50 นะครับ แล้วก็เมื่อกี้นะครับที่ผ่านมาเหลือ 25.75 โอ้โหแดงเลยครับแม่เอ้ย แดงเข้าไป มีคนขาย 26.25 มีคนซื้อ 26.50 ว่ากันไป เนาะ ฝั่งซื้อฝั่งขายเห็นได้ชัดครับ เมื่อวาน -1 ครับ ดูว่าวันนี้จะลบเท่าไหร่ ติดตามกันยาวๆครับ ติดตามกันดูไปกันไป มันแค่ย่อ ลงต่อหรือจะพอสำนี้ ตาดีได้นะครับ เข้าได้เข้า เข้าได้ขาย โอเคครับ